เรียกได้ว่าชาวเน็ตให้ความสนใจอย่างมากจากกรณีที่ “เนเงิน” หรือเจตริน ศรีสังข์ อดีตแฟนเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หรือเจนนี่รัชนก โพสต์รูปภาพบทสนทนาทวงเงินพร้อมระบุข้อความว่า ได้แต่รอ รอ รอ แล้วก็รอ ตั้งแต่ปลายปี และต่อมาก็ได้โพสต์รูปบทสนทนากับคนเดิมพร้อมระบุข้อความว่า จากเจ้าหนี้กลายเป็นผู้ประสบภัย ซึ่งทางด้านชาวเน็ตได้พุ่งเป้าไปที่แม่เกตุ แม่ของสาวเจนนี่รัชนก งานนี้เนเงินจึงออกมาไลฟ์สดโดยเผยถึงเรื่องราวนี้ว่า
จะคืน ปลายปีต้นปีไม่เกินปีใหม่ เราคุยกันว่าต้นปีไม่เกินปีใหม่นะที่จะคืนแต่แล้วผ่านมาเนี่ยเดือน8แล้วเดือนนี้ แล้วเมื่อวานเป็นวันที่12มันครบ5 เดือนแล้ว ผมทักไปแบบไม่มีคำตอบไม่มีอะไรเลยผมก็เลยนั่นนะเลือกที่จะโพสต์เพื่อที่แบบว่าให้แบบ ผมอยากได้ตรงนี้คืนเพราะ ผมก็แย่อยู่นั่นแหละครับทีนี้ก็คุยกันสรุปกันง่ายๆก็คือ วันที่20ผมขอ 30,000 วันที่30ผมขอ 30,000และวันที่ เดือนหน้าก่อนวันที่12ผมขอ 40,000 3 งวด แล้วทุกคน รอดูว่า ผมจะได้ไหม ถ้าผมพูดแค่นี้เพราะง่ายๆเลยผมบอกตามตรงเลยผมก็ แย่อยู่ ผมแย่จริงๆถ้าไม่แย่ผมไม่โพสต์หรอก
ทางด้านสาวเจนนี่ก็ได้ขึ้นไลฟ์สดขายของพร้อมทั้งตอบคำถามชาวเน็ตไปด้วย โดยเชิญแม่เกตุเข้ามาร่วมไลฟ์ทั้งสองคนต่างร่ำไห้และได้พูดคุยถึงประเด็นที่เกิดขึ้น โดยเจนนี่เผยว่า
คือไล่คนก็สงสัยว่าใส่แบบเจนนี่มีตังค์มากว่างี้ใส่ไม่ช่วยแม่มันมากๆเลยไปเนี่ยคือ
มันคนละประเด็นกันไม่พื้น
ไม่ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเจนนี่เลยแกก็ไม่ได้บอกไม่ได้เร่งอะไรแกก็คือแกปัญหาในส่วนของแกอยู่ก็ใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่แม่ก็เออก็ไม่ได้ทำงานแล้วแม่ก็ ดีใจแล้ว
ดีเลยถือว่าปลดล็อกไม่มีอะไรปิดบังปิดบังใครคนเราก็สู้ไหมชีวิตทำงานตั้งตัวไหมไม่มีใครปลาตั้งชีวิตซึ่งอีกอย่างอ่ะครอบครัวเรามาจากความจนการที่เจนนี่มีตังหนึ่งคนไม่ได้แปลว่าคนในบ้านต้องมีทั้งหมดเข้าใจไหมแล้วก็แน่นอนเวลาที่เราแบบมีอ่ะมันก็จะมีช่วงอารมณ์ช่วงชั่ววูบที่เราอาจจะแบบลงพิษหรือว่าแบบคิดไม่ทันคิดไม่ถึงเกิดเรื่องเหตุการณ์หลายๆมากมายไปเนี่ยแต่แค่เรารู้จัก
เออ
reset ตัวเองไหมแล้วก็เริ่มต้นใหม่ให้เป็น แค่นั้นเอง แล้วก็ไม่อยากให้แม่เครียดนะเพราะตอนนี้แม่ก็มีล้าน
และเจนนี่ยังได้ทิ้งท้ายไว้ด้วยว่า
แต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้ทุกคนแบบ support ก็คือช่วงนี้ก็ ไปช่วยซื้อของแม่เยอะๆแล้วกันเพราะว่า แกก็มีปัญหาชีวิต แหละ แล้วก็คุยกันหลังบ้านแล้วว่า ก็พร้อมที่จะแบบทำงานแล้วก็หาเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝาก support ด้วยแล้วกัน คนเราทุกคนอ่ะต้องการกำลังใจแล้วก็ไม่มีใครชอบให้โดนซ้ำเติม แต่มันก็ ถ้าปัญหามันเกิดขึ้นซ้ำๆมันก็แน่นอนที่มันจะโดนซ้ำเติมอะไรเงี้ย เราก็ต้องผ่านมันไปให้ได้ จะให้ตายเลยก็ไม่ได้ถูกปะเพราะว่าชีวิตอะมันมีค่ามากกว่านั้น เข้าใจไหมจ๊ะ ซื้อของเยอะๆแล้วกัน